ดึงแขนขวาเขา
ครับ
ผมจะดึงแขนซ้าย มันจะได้ไม่เห็นหลังเขา
ใช่ครับ มันจะได้หันหน้ามากล้อง
โอเคนะ ใช่จะได้เห็นจะได้เข้ากล้องเน้นกล้องนู้น
อ่า
ทีเนี้ย พอดึงกระชากเสื้อขาดเนี่ย
ครับ
อาจารย์อ้อนลากเข้าเก้าอี้ข้าลากเข้าร้านตัวเองเลย
ครับผม
ผมก็จะโวยวายอยู่เนี่ยบอกโอ้โหมันเอ้ยโวยวายนู่นนี่นั่น
ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผม ผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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  ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม เขาแล้วมันสาวไฮโซผมเด็กโกโลเล่นแต่ไฮโลโกปั่นบ้านนอกคอกนาที่กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนแกนเล่นแกละพินแคนบ้านนารับพระเจ้าลุกเขาโคนตกผมมารับผมผมคนอีสานผมคนบ้านบ้านมาสั้นจริงใจ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัวคุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดผมรักมืดบอดเด่นยอดผ่านกินมีสินพอตัวแม่คุณคงกลัวนะไม่ชัวเงินทองนะแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินทองกส ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม เจ็บจี๊ดจี๊ดถ้าคุณตัดผมโรคใบกลมๆมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณ